สวัสดีครับ จากบริษัททีมเทิร์ฟสปอร์ตคอนสตรักชั่นนะครับ วันนี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ งาน อของบริษัท Air System นะครับ ก็ได้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการในเรื่องของการหญ้าเทียมการปูหญ้าเทียมนะครับ ตัวใหม่นะครับ อันนี้ตัวใหม่นะครับ มีความนุ่มนวลสูงมาก ผมเดินเนี่ยนุ่มมากเลย นุ่มเท้ามากเลยครับ ฮะ แล้วก็มีอายุการใช้งานตัวนี้เนี่ยหญ้าเทียมตัวนี้ สองแสนสองหมื่น cycle นะครับ ตามที่ FIFA test มาเลยนะครับ ครับผมฮะ งานที่เราติดตั้งไปนะครับ ก็มีในเรื่องของงานเสาไฟนะครับ เสาไฟโคมไฟส่องสว่างนะครับเห็นนะครับ โคมไฟนี่ผม present นิดนึงว่า โคมไฟตัวนี้เป็น แอล อี ดี สองร้อย วัตต์นะครับ เวลาติดตั้งเนี่ยผมจะ aiming โคมไฟนะครับ ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้เข้าตานะครับ ไม่ให้เกิด glare นะครับ ฉะนั้นเนี่ยจะกดโคมค่อนข้างเยอะนะครับ ฮะ ตะข่ายนะครับเป็นตะข่ายสามมิลนะครับ อ่ารอบด้านนะครับ แล้วก็ตะข่ายด้านบนเดี๋ยวเป็น หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ อ่าทำไมด้านบนถึง หนึ่งจุดห้า มิล เพราะว่าเราไม่ต้องการให้รับน้ำหนักเยอะนะครับ เพียงแค่กั้นบอลไม่ให้ออกอย่างเดียวครับผม งานโกก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ โกขนาดนี้เป็นโกขนาดสองคูณสามเมตรครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วนะครับอ่าพ่นสีอะไรแล้วเสร็จแล้วนะครับ อ่าก็มีตะข่ายซ้อนหลังโกด้วยนะครับ ตะข่ายซ้อนหลังนะครับนี่ฮะตัวนี้ ป้องกัน ป้องกันบอลนะครับ หรือป้องกันการฉีกขาดนะครับ ของตะข่ายนะครับ เพราะว่าด้านหลังจะรับรับแรงบอลเยอะที่สุดนะครับ เลยต้องใช้สองชั้นนะครับผม ฮะ อ่าส่วน เนี่ยฮะลองดูสภาพสนามนะครับ ความความเรียบของสนามนะครับ ความสวยงามนะครับ อ่าอันนี้ อันนี้ลูกค้าทำไว้เพื่อใช้งานในส่วนของของเป็นสวัสดิการของพนักงานนะครับผม ก็เรียบร้อยครับ วันนี้ส่งงานนะครับ วันนี้ส่งงานก็คงไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับ แต่งานที่นี่ต้องบอกว่างานโรงงานระดับนี้แล้วเนี่ยที่ของ Air System หรือ Denso เนี่ย เป็นงานที่มี safety สูงมากนะครับ พนักงานต้องมีความรู้ทางด้าน safety ไม่ว่าจะเป็นงานขึ้นที่สูงหรือการทำงานต่างๆเนี่ยการวางของวางอะไรเนี่ยต้องเป็นกระบวนการของ safety ทั้งหมด นะครับ งานก็ออกมาด้วยด้วยด้วยหัวหน้างานที่มีประสบการณ์ทางด้าน safety นะครับทำให้ หมดความกังวลเรื่องการทำงาน safety ที่มี safety คุณภาพสูงๆขนาดนี้นะครับ ครับผมแล้วงานออกมาก็มีคุณภาพด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าทำไปเรื่อยนะครับผมฮะ ครับ นี่ฮะ ดูได้ครับ ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามานะครับ ปรึกษาเรานะครับ ว่าจะทำสนามบอลโรงงานทำแบบแบบไหนดีทำขนาดไหนดีปรึกษาได้ครับ ครับผมฮะ ขอบคุณมากครับครับ